สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เราต้องติดกัดกันเอาเอาเอากอดกันกอดกัน กอดกันกอดกัน โอ้ เอ้ยเจ้ามีแต่สะอาดแต่ปากแต่แม่ จะกัดน้องนั่นล่ะ อืม จ้ะ
อยากให้เอา
ไหนน้องเพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน เอ๊ะเอาเอา เอา เอา คนกันนะจะใส่เนาะ
ไปเนี่ยละยกไปให้
เอา
เร็วพี่ปาก นั่น แดงแค่แบบ หัวแดงเลยต่ำกัน
ตามคนคน
มาแล้ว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 จังคนเลยเอ้ยเอ้าหลานลุกขึ้น ลุกขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ลุกขึ้นมาจ้า มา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 ลุกขึ้นมาหนูตะลาหนูไปตีหนูให้น้องแล้วแล้วไปตีหนูให้น้องแล้วลูกแล้วเออเออไปตีหนูให้น้องแล้วเออหนู เออติ๊ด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  เอ้ย ลุกขึ้นมาเอิ่นหาตาจ้าตาจ้า เออ เออ เออหยอกกัน อ้าว อ้าว เฮ้ย อืม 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 อ้าว อ้าวนั่นนั่นนั่น เออ เออหนูถือบาตรดิ หนู หนู อืม เอาไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเออโอ้ขี้กัน คือว่าขี้กัน
ไอ้แบบน้องขี้ไอ้ก็โอ้ไอ้พี่น้อง น้องขี้ไอ้ น้องขี้ไอ้ อันนี้ เออ นี่สิลูกนี่ มาลูกมา มาลูกมาลูกมาเร็ว เนี่ย เอาลงมาขอไม่เห็น น่ะ ว่าเขาเลย
อืม
อีสานเร็ว ครับ